ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะทุกท่านเข้าสู่งานยุคแห่งมาเวล ตบมือได้แล้วฮะรอบหนึ่ง ไม่ต้องกลัวครับวันนี้เรามาสนุกกันอย่างเต็มที่นะครับผมแมทวิดีนครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ฮะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่พวกเราได้มารวมตัวกันนะฮะเพื่อรำลึกถึงการเดินทางที่แฟนๆของ Marvel Cinematic Universe หรือว่าจักรวาล Marvel ในประเทศไทยครับได้พบเจอใน สิบห้า ปีที่ผ่านมาครับต้องบอกว่า สิบห้า ปีนี้นะฮะเป็นยุคแห่ง Marvel จริงๆนะฮะวันนี้ฮะเราจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาพูดคุยกับท่านผู้บริหารหนึ่งท่านนะฮะที่จะพูดถึง Marvel ใน สิบห้า ปีที่ผ่านมารวมไปถึงในปีนี้ว่าจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นกับเรานะฮะและนอกจากนี้ฮะยังมีตัวแทนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Marvel นะฮะดาราชื่อดังนะฮะมาอยู่กับเราถึง สองท่านครับจะมาเล่าถึงประสบการณ์
ต้องชิปสี่อะ ตอนน้ำเงินขึ้นอะ
และความประทับใจที่พวกเขามีต่อ เอ็ม ซี ยู อย่างแน่นอนนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณวิลดิตพลศาสตร์เสนีครับผู้จัดการทั่วไป Direct to Consumer ไต้หวันฮ่องกงและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับและผู้จัดการทั่วไปบริษัท The Walt Disney ประเทศไทยจำกัดขึ้นบนเวทีครับ
ครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชนและก็ทุกท่านที่อยู่ในงานวันนี้นะครับผมรู้สึกปลาบปลื้มมากที่ได้มายืนอยู่วันนี้นะครับหลังจากที่เรามีเหตุการณ์โควิดมานานเต็มเกือบสองปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ขอต้อนรับก็อีกอย่างอื่นก็คืออยากขอต้อนรับทุกท่านสู่ยุคแห่ง Marvel อย่างที่คุณแมทธิวได้พูดนะครับ เรื่องราวของ Marvel กับประชาชนคนไทยเนี่ยรวมถึงจุดเชื่อมโยงต่างๆของซูเปอร์ฮีโร่มากหลากหลายที่ผ่านมาในระยะเวลา สิบห้า ปีเนี่ย นะครับ มันค่อนข้างอยู่กับเรามานานนะครับแล้วก็ค่อนข้างทำให้แฟนต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยได้มีความผูกพันแล้วก็ค่อนข้าง attach กับแบรนด์ Marvel แล้วก็ Marvel Studio มาเป็นช้านานนะครับ ด้วยความผูกพันที่ยาวนานนี้เราก็เลยเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีฐาน แฟนคลับของ Marvel เนี่ยถือว่าเป็นฐานที่ค่อนข้างแข็งแรงและยิ่งใหญ่มากที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับและอย่างเมื่อกี้ที่ได้ได้มีการเล่นเกมไปเนี่ยจริงๆสิ่งที่มันเป็นตัว proof point ได้ดีที่สุดเลยก็คือหนัง Avengers Endgame เนี่ยเป็นหนังที่ทำรายได้ Box Office เนี่ยสูงสุดตลอดกาลในประเทศไทย นะครับ แฟนๆเนี่ยได้ในปีที่แล้วเนี่ยแฟนๆได้มีการตอบรับที่ดีมากเลยนะครับกับ หนังอย่างเช่น Eternal ซึ่งก็จะเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ เทพเจ้านะครับซึ่งมีการเข้ามาแล้วเพื่อมาปกป้องมวลชาติมวลชาติจาก Deviant นะครับและชางจีนะครับซึ่งถ้าทุกคนจำได้ชางจีเนี่ยคือคนที่ต้องการออกจากอดีต ที่ผ่านมานะครับแต่ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ก็ต้องกลับไปสู่สิ่งที่เขาเคยอยากออกมาแล้วก็กลับมาสิ่งใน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 วายร้าย องค์กรวายร้ายองค์กรหนึ่งก็คือ Ten Rings นะครับและอีกมุมหนึ่งทุกคนก็ได้ enjoy นะครับกับ อีกหนึ่งบทบาทนะครับของเทพเจ้าที่ที่มีอารมณ์ขันและขณะเดียวกันก็เป็นวายร้ายสุดตัวหนึ่งเลยในโลกของ เอ็ม ซี ยู ก็คือโลกินะครับโดยที่โลกิเองเนี่ยก็จะต้อง นะพยายาม พยายามจะ protect ไอตัว multiverse ที่เขาเข้าไปเนี่ยโดยไปร่วมกับตัวแปรอีกท่านหนึ่งโอเคสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูผมเชื่อในห้องนี้คงดูหลายรอบแล้วนะครับก็ไปสามารถติดตามชมตรงนั้นได้ที่ Disney Plus Hotstar นะครับก็ อย่างที่ทราบนะครับก็คือมันมีเรื่องราวมากมายนะครับไม่ว่าคุณจะดูคอนเทนต์ของ Marvel เนี่ยที่โรงภาพยนตร์เองก็ดีหรือ stream อยู่ที่บ้านบน Disney Plus Hotstar เนี่ย แฟนๆ Marvel ในเมืองไทยเนี่ยก็สามารถจะรับรู้อรรถรสและก็ enjoy กับทุกๆคอนเทนต์ของ Marvel ได้ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม นะครับ กลับมา ปีนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ปีของ Marvel ปี สองพันยี่สิบสอง อะไรคือปี Marvel นะครับอายุของ Marvel นะครับคอนเทนต์ อย่างที่เรียนคอนเทนต์แล้วก็ ตัวละครแล้วก็อัดที่มันอัดแน่นและมันยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างอย่างผมเองหนึ่งประเด็นหนึ่งแฟนที่ค่อนข้างค่อนข้างติดตามมานานก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในองค์กรดิสนีย์เองก็ดีเนี่ย นะครับเราก็เห็นเลยว่าปีนี้เนี่ยมันมันจัดเต็มจริงๆไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์สามเรื่องที่เราได้คุยกันแล้วเดี๋ยวจะมีการคุยกันต่อนะครับแล้วก็หนังที่เป็นซีรีส์ที่เป็น original สามเรื่อง นะเหมือนกันนะครับงั้นจริงๆแค่ปีนี้ปีเดียวเนี่ย จะเป็นปีที่มี Marvel เนี่ยให้กับผู้ชมชาวไทยเนี่ยดูตลอดปี นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้าง exciting มากๆนะครับแล้วก็จะเรียนตามตรงต่อไป ในอีกแค่สองวันอย่างเมื่อกี้ที่คุณแมทธิวบอกอ่ะอีกสองวันเท่านั้นนะครับเราจะนำเสนอ ซูเปอร์ฮีโร่ใหม่เป็นอัศวินรัตติกาลนะครับ Moon Knight นะครับถ้าใครได้ดู trailer นะครับจะเห็นเดี๋ยววันนี้เราจะมี trailer ให้ดูด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมาอีกสองวันและหลังจากนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่จำได้ว่ากว่าจะได้ดูหนังมาเวลเมื่อก่อนเป็นแรมปีเนาะนะครับแต่ตอนนี้อีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น หมอแปลก Doctor Strange นะครับ in a Multiverse of Madness นะครับชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่แต่ผมเชื่อว่าด้วยกลยุทธ์การตลาดของเราเนี่ยเราทำให้มันค่อนข้าง ตรงและค่อนข้างตรงประเด็นกับกับ ความเป็นไทยนะครับหมอแปลกนะครับ ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยเราอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปก็คือว่าเราจะเข้าโรงพร้อมกันทั่วประเทศนะครับทั้ง เอส เอฟ แล้วก็ Major Cineplex พร้อมกันวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะครับ
คุณณนนท์กรภา และท่านที่สองครับคุณอาเล็กธีรเดช นั่งได้เลยครับ เป็นอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างได้ดู
สวัสดีครับผม
trailer ไปแล้วนะฮะ Doctor Strange โอ้โห
ตื่นเต้นมากเลยครับ
สุดไหมฮะ ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมากเลยครับอยากดูมากเลยครับ
อยากดูนะอยากดูนะฮะ
แน่นอนครับผมคือ
เก้าเก้าเมษายนนี่จองจองบัตรเลยไหมจองตั๋วเลยไหม
เนี่ยฮะคือเดี๋ยวไม่ได้ฮะผมว่าผมว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้สิทธิ์ มันจะดูไม่ดีนะเดี๋ยวไปจองเองดีกว่า ครับผมเก้าเมษายนผมผมเชื่อว่าในห้องนี้หลายๆคนต้องต้องรีบจอง
แน่นอนผมว่าแทบจะทุกคนเลยจริงๆอ่ะขอถามเลยแล้วกันนะฮะว่าสำหรับงานวันนี้ครับมีโอกาสได้มาร่วมฮะในห้องนี้ก็มีแต่แฟนพันธุ์แท้ของ Marvel จริงๆนะครับผมนักสะสมหรือว่านักข่าวต่างๆนะฮะที่ชอบ Marvel ก็อยู่ตรงนี้ครับเหมือนอยู่กับแก๊งเพื่อนๆเลยไหมวันนี้
ครับก็ รู้สึกว่าก็ก็มีคนที่รู้จักอยู่ระดับหนึ่งครับผมแล้วก็รู้สึก เรียกว่าตื่นเต้นครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้แบบว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีงานร่วมกับ Marvel Studio ครับ
ครับผม
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
คุณอะไรครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผมวันนี้จริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากฮะคือ ผมเชื่อว่าทั้งทั้งทั้งณนนท์แล้วก็ตัวผมด้วยอ่ะคือ พอเราได้แบบมาร่วมงานกับ กับอะไรที่เราแบบติดตามอะไรที่เราชอบอย่างมาเวลเงี้ยมันมันทำให้เรารู้สึกว่า เราสนุกที่จะได้มาแล้วก็จะได้มานั่งคุยแบบเนี่ยผู้ชายมานั่งคุยเรื่องมาเวลเรื่องฮีโร่ที่เราชอบกันเพราะฉะนั้นเรียกว่าวันนี้นอกจากบนเวทีและคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเรียกว่า มันมีความตื่นเต้นมากและที่สำคัญก็คืออยากจะ อันนี้ในฐานะผู้บริโภคมาเวลแล้วกันนะ
ครับ
รู้สึกอยากอยากขอบคุณทางมาเวลที่ นอกจากในโรงที่เราจะได้ดูหนังของเขากันเรายังมี Disney Plus Hotstar ที่
ครับผม
เราจะได้ดูซีรีส์รวมถึงหนัง เก่าๆของ Marvel ที่เราแบบ
อ่า
ชอบด้วย
ไม่ได้ดูนานก็อยากจะย้อนกลับไปดูบ้างนะ
ใช่ใช่ครับผม
งานทุกอย่างก็สบายแล้วทีนี้นั่งชมนั่ง stream ที่บ้านนะฮะผ่าน Disney Plus Hotstar ง่ายนิดเดียวฮะอ่ะถามเลยแล้วกันครับว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกของ
ใช่ครับผม
เอ็ม ซี ยู ที่เคยดูไปจำได้ไหม เรื่องอะไรครับคุณอเล็ก
Iron Man
Iron Man
ใช่ไหม
เรื่องแรกเลย
สองพันแปด
อ่า
อายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นอ่ะ
แปดขวบ
โอ้ ไม่คุยแล้ว คุยไปด้วย <laughs> เท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นแปดขวบเองครับ แปดขวบ
แปดขวบจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับแปดขวบ
โอ้โห
โอ้
อืม
ไอรอนแมนนะเรื่องนั้นเรื่องแรกแต่คือจริงๆต้อง เรียกว่าหลายๆคนในห้องเนี่ยน่าจะเป็นแบบเล็กก็คือเราติดตามตั้งแต่สมัย comic
ครับ
โอ้โหตั้งแต่สมัยแบบ comic นี่มีตั้งแต่ก่อนพี่เกิดนะรู้ป่ะ มีตั้งแต่แบบปีหนึ่งเก้าแปดอะไรเงี้ยอะไรงั้นเลยก็ มีเกมด้วยผมก็แบบเล่นมาตั้งแต่เกม Marvel ใน PlayStation อะไรเงี้ยจน
ครับ อืม
จนได้มาดู Live Action จริงๆเนี่ย
โอ้โหมัน
ก็คือตอน Iron Man เรื่องแรกหลังจากนั้นก็คือติดตามมา
คือ เมื่อก่อนแค่อ่านเป็นเป็น comic มันก็ก็สนุกแล้วนะ
ใช่แล้วเรื่องมันเยอะเรื่องมันมีอีกเยอะมากๆครับที่ที่ที่เรายังไม่เห็นอืมใช่ครับผม
อ่ามันจะละเอียดสุดๆเลย แล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็นเป็นเอ่อเป็นภาพยนตร์น่ะก็คือก็จะเป็นอีกมิติบวก
เป็นภาพยนตร์ครับ
ซี จี เข้าไปบวกเรื่องราวอะไรต่างๆโอ้โหก็สุดจริงๆฮะเรื่องแรกของณนนท์คือเรื่องอะไรฮะ
ใช่
เรื่องแรกก็ Iron Man เหมือนกันครับผมแต่แต่ตอนนั้นน่ะเหมือนเราดูเราก็พ่อเราก็พาไปดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพาแบบดูหนังกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้หรือว่า
ไอแมนเหมือนกันอ่า ครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นแบบ comic มาก่อนหรือว่าเป็นแบบ
อืม
เป็นมีของแบบของสะสมหรือแบบว่าเป็นแบบมีประวัติมาช้านานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตอนนั้นเหมือนพอเริ่มโตขึ้นนะครับเราก็แบบว่าได้ดูรายการหนึ่งรายการแฟนพันธุ์แท้ซึ่งเป็นเทปของ ของ Marvel Comics
ครับ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจเราก็เลยแบบว่าเริ่มศึกษาเริ่มติดตามเริ่มแบบว่าเริ่มหาข้อมูลในการดูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบว่าเราก็พอมาดูหลังๆเราก็สนุกมากขึ้นว่าแบบว่าเออ detail ตรงนี้มันมีอะไรเชื่อมโยงกับตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกสนุก
ครับเหมือนเหมือนเรื่องแรกอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ยังเด็กอยู่แต่ว่าพอโตมาเรื่อยๆก็มีหนังเรื่องใหม่ๆออกมาก็เริ่มที่จะเข้าใจมากขึ้นอินกับมันมากขึ้นนะ
เรื่องเรื่องแรกยังไม่ได้ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเรื่องเรื่องประทับใจไหมฮะในหลังจากที่พอเริ่มเริ่มโตขึ้นมาแล้วอะ
ถ้า ถ้าชอบส่วนตัวชอบกัปตันอเมริกา Civil War
อืม
ที่แบบที่ชอบส่วนตัวแล้วแล้วดูบ่อยมากดูแบบย้อนแบบประมาณสิบสิบกว่ารอบอะครับที่แบบว่าใช่ครับ
ครับ อย่างนั้นเลย โอ้โหมันจริงๆฮะ
มันครับมัน
ผมเองก็เหมือนก็เหมือนกันแหละครับผมก็ดูดู Iron Man มามันเป็นเรื่องแรกที่เราเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหว้าวคือซี
จริง
จี เปิดมาแบบว่าโทนี่สตาร์กมาอย่างหล่ออย่างเท่เลยมันเป็นแบบเหมือนเป็นเป็นไอดอลของผู้ชายทุกคนนะนะ
อืม จริงนะตอนนั้น
ทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งเก่งอะไรทุกอย่างแล้วก็แถมยังใส่ชุด Iron Man บินอีกด้วย
อืม
มันคือคือสุดยอดจริงๆ ผมเองก็จริงๆก็อยากจะพาพาลูกไปดูพวกไอรอนแมนแต่เขายังเด็กอยู่นิดนึงตอนนี้ห้าหกขวบก็เลยไปดูพวก Ant-Man อะไรแทน
อ่าน่ารักอืม
อ่าแต่เขาจะอินกับพวกนี้มากกว่าแต่สนุกครับอ่ะต่อไปครับประสบการณ์นะฮะที่เติบโตมากับ
ครับ
เอ็ม ซี ยู เท่าที่ที่จำได้เมื่อกี้เราก็ก็พูดไว้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าเชื่อว่าในแต่ละ อายุในแต่ละยุคของคุณก็จะมีมีการเปลี่ยนแปลงจะจะมีการอินมากขึ้น
ครับคือเหมือนเราก็เริ่มเราเริ่มรู้เยอะเราเริ่มเริ่มรู้เยอะกว่าตอนแรกที่เราดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่ม มันก็เริ่มอินเราก็เริ่มชอบเราก็แบบว่าพอ อ่ะ Guardian อย่างเงี้ยแบบ Guardian แล้วมี end credit ที่เป็นแบบ Adam Warlock เราก็ตื่นเต้นเราก็แบบเราก็ว้าวเราก็
อ่าอ่า
hype อะไรอย่างเงี้ยครับแบบตัวอย่างใหม่ออกมากับการประกาศ phase สี่มาอย่างเงี้ยเราก็แบบมีตัวที่เรารู้จักอะไรเงี้ยเราก็ว้าวเราก็ตื่นเต้นเราก็รออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบเป็นเนิร์ดนิดๆนะครับเนิร์ดที่แบบว่าเนิร์ดที่แบบเอ้ยเราจะได้ดูตัวที่เราชอบเราเอ้ยเราเคยได้ยินชื่อนี้เราเคยรู้ว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ครับ เรื่องราวก็จะเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ
อาเล็กแหละฮะ
เล็กเล็กเล็กขอเอาของณนนท์มาพูดหน่อยคือคือแบบพอ พอเวลาตัวอย่างใหม่ออกหรือว่าพวก
ใช่
end credit มันออกมาอะไรเงี้ยเล็กเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบขนลุกเหมือนกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แบบมันเป็น talk ทุกทุกครั้งที่มีภาพยนตร์ของ Marvel เตรียมที่จะออกฉายอะไรเงี้ยมันจะเป็น Talk of the Town ทุกครั้งทุกคนต้องแบบมาคอยหลบ spoil ในโซเชียลต้องแบบมาต้องมาติดตามดูกันทุกๆเรื่องนะเล็ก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 เลยรู้สึกว่า Marvel ตอนนี้มันเป็นอะไรที่อยู่กับเราไปแล้วเป็นเหมือนเพื่อนของเราเป็นเหมือนครอบครัวของเราไปแล้วแล้วตอนนี้อย่างปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็คือเขาก็เหมือนแบบเออมันก็มีคนที่ต้องจากไปใช่ไหมฮะแต่ว่าก็เขายังคอยแบบแนะนำเพื่อนเข้ามาให้เราอีกเสมอๆอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราจะได้เห็นฮีโร่คนใหม่ๆ
อืม
Moon Knight
ครับ
Miss Marvel อะไรเงี้ยที่เราไม่เคยรู้จักเราก็จะได้มารู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในปีนี้ด้วยครับผม
อ่าบางตัวหายไปแต่ก็มีตัวใหม่มาให้เราเจอได้เรื่อยๆครับตัวโปรดมีไหมครับ
ใช่ ของผมอะ
ครับอาเล็ก
จริงๆชอบ The Hulk ครับผมหนึ่งกับชอบ
อืม
Doctor Strange
ครับ
เพราะรู้สึกว่าเขาเหมือนเหมือนช่วงแรกเหมือนเขาไม่ได้อินเขาเป็นหมอผ่าตัดไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไปเรียนรู้จนได้กลายเป็นแบบนักเวทจอมเวทอันดับหนึ่งอะไรแล้วก็ตื่นเต้นมากกับ
ครับ
trailer เพราะว่าเพราะว่า
ใช่ไหม
trailer ผมรู้สึกว่า Doctor Strange ภาคสองที่ชื่อว่า In the Multiverse of Madness เนี่ยคือดูแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนคงแบบแม่งโคตร mad จริงๆ
ใช่
เพราะว่าแบบใน trailer คือแบบแต่ละแต่ละอย่างที่ออกมาแบบพวก rumor ต่างๆข่าวลือต่างๆที่แบบเออมี Patrick Stewart Professor X จะมาหรือเปล่า
ครับ
เออไหนจะ Iron Man ที่เล่นด้วยทอมครูซซึ่งอาจจะเป็นจักรวาลอื่น
อ่า ทุกคนก็ลุ้นกันไป
ก็เป็นเป็นเป็นข่าวลือหรือว่า Wolverine X-Men จะโผล่มาหรือเปล่านี่คือแบบเป็นเรื่องที่แบบผมว่ามันค่อนข้างน่าตื่นเต้นสุดๆสำหรับผมอะตอนนี้
ผมว่ามากนะฮะแค่ชื่อก็ก็ก็น่าสนใจแล้วยิ่งดู trailer ก็คือแบบโอ้โหหลอนอ่ะคือคือต้องมีอะไรที่แปลกพิเศษมาก
ใช่ วุ่นวายมาก trailer วุ่นวายมาก
คือตื่นเต้นตั้งแต่ตั้งแต่เควินไฟกีประกาศชื่อแล้วว่าเป็น Multiverse of Madness ก็คือแบบ
เอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ว้าว ใช่แบบตื่นเต้นเลยว่าแบบโอ้มันคงมีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นเยอะมากเลย
อืม อืม
ๆสุดยอดครับ
ครับ
ซูเปอร์ฮีโร่คนโปรดของของคุณณนนท์ฮะ
ถ้าใน เอ็ม ซี ยู ผมชอบเอ่อกัปตันอเมริกาครับผม
อืม
ชอบที่แบบเท่ครับเท่เท่อย่างเดียวเลย
ครับ
เรารู้สึกว่าเขาเท่แล้วเขามีความคิดมีทัศนคติที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีเอ่อไม่ได้มีพลังพิเศษที่แบบเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบสามารถช่วยปกป้องโลกได้
อืม
อืม
ถูกต้องครับเหมือนกันก็ยังจำได้เลยในในเอ่อกัปตันอเมริกาภาคแรกก็คือ
ใช่
จากเริ่มจากคนปกติผอมๆนี่แหละไปสมัครเป็นทหารแล้วก็เข้าไปใน
ใช่
chamber แล้วออกมาแล้วเป็นเป็นคริสเอเวนแบบหล่อๆล่ำๆคือแบบโอ้โหนั่นคือเหมือนเป็นจุดประกายของกัปตันอเมริกาที่คนแบบตะลึง
ใช่ ใช่ แล้วตอนนั้นคือผมก็เด็กมากผมก็เข้าใจว่าอ๋อนักแสดงตัวเล็กแค่นี้จริงๆ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วผมก็ผมก็เด็กแบบเด็กเด็กแบบไม่รู้เรื่องเลยแล้ว
เออ
อ่าอ่าอ่า
จนแบบจนแบบโตขึ้นเราโอ้โหเออ ซี จี ไอ แบบสมัยก่อน
ซีจีโหด
มันมันขนาดนั้นเลยนะฮะมีซีนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมที่นึกขึ้นมาได้
มันเจ๋งมากเลย ใช่ ถ้าที่ประทับใจผมชอบนี่นะท่านี้เลยครับ
อ่า
Wakanda Forever ครับ
เป็นท่าท่าที่เป็นที่จดจำ
ใช่ แบบ ช่วงนั้นที่ Black Panther ฉายในโรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเวลาเราไปโรงเรียนเราก็จะทักทายเพื่อนว่าแบบเอ้ย Wakanda Forever อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าเป็นแก๊งเรา
ใช่ใช่เป็นแก๊งๆครับผม
อะไรกันฮะมีมีท่าพิเศษหรือว่ามีมีซีนหรือว่าประโยคที่ประทับใจไหม
เออ เออจริงๆซีนที่ผมชอบที่สุดเลยในบรรดาเอ่อภาพยนตร์ของมาเวลทุกเรื่องผมชอบซีนที่ Hulkbuster สู้กับ The Hulk โหซีนนั้นนี่คืออลังการแบบที่สุดจริงๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องประโยคหรือคำพูดในหนังที่ทำให้ขนลุกก็คือเอ่อตอน Endgame ที่กัปตันอเมริกาพูดว่า Avengers Assemble ตอนนั้นนี่
อ่า
ขนลุก
ขนลุกพร้อมลุย
ขนลุกแล้วก็ I love you สามพัน ของของโตของตัวโทนี่สตาร์กับลูกก็นั้นก็สุดยอดเหมือนกัน
ครับ นะเป็นที่จดจำแน่นอนนะเป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนี้ของสะสมมีเยอะไหมครับ comic book ยังยังอยู่ไหมครับที่เคยอ่านไว้
ส่วนใหญ่ผมอ่านในเน็ตฮะ
อ่า
หาดูในเน็ตเพราะว่าตอนเด็กๆเราไม่ไม่หายากจริงๆ comic comic หายากมากนะแต่ว่าพวก
ครับ ใช่ใช่
figure จะมีเยอะเหมือนกันแบบโลกิธอร์ไอรอนแมนก็มีผู้ชายแทบทุกคนต้องมี
ถูกต้องฮะต้องมีบ้างไม่มีนี่คือไม่ใช่แล้ว
ในในรุ่นผม ใช่ครับ
แน่นอนครับ
ของผมจะเป็นแบบพวกเออเป็นของแบบแบบค้อน Stormbreaker อย่างเงี้ยครับโล่กัปตันอเมริกาหัวหัว Ant-Man
อ่าของเล่น
เอ่อ
อืม
ไอ Eye of Agamotto
เอามา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอามาเอามาสู้กับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ ประมาณนั้นครับ <laughs> แต่ตั้งโชว์ไว้ดีกว่าครับผมแล้วก็แบบ figure โมเดลนี้นิดหน่อยๆครับผม
ครับผมก็มีเก็บไว้จริงๆแล้วไม่ต้องอะไรมากมายแค่เป็น
ครับใช่
figure เล็กๆสวยๆก็เอามาแต่งบ้านได้สวยแล้วแหละ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
ก็มี
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันจะของผมมันจะมีตู้ที่แบบเป็นแบบ figure อย่างเดียวครับแล้วก็แบบก่อนเมื่อก่อนก่อนจะ
อืม คุณแม่เข้าใจไหมคุณแม่เข้าใจไหม
คุณคุณแม่เนี่ยเถียงกันนานมากว่าซื้อทำไมซื้อทำไมแล้วก็แม่ไม่เข้าใจลูกอ่ะแม่ไม่เข้าใจลูกมันเวลาจะไปทำงานอย่างเงี้ยแล้วเปิดดูยืนชมสักพักอืมมีกำลังใจในการทำงาน
เออ เออจริงๆต้องต้องบอกต้องบอกต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะยังไม่เข้าใจ
มีกำลังใจในการทำงาน ใช่
ว่ามันคืองานศิลปะนะ
ใช
อ๋อ
มัน่มันเป็นสิ่งที่ดูแล้วจรรโลงใจนะ
แต่ทุกวันนี้เข้าใจแล้วครับ
ทุกวันนี้เข้าใจ
แม่ขอแค่อย่างเดียวอย่ามาขอเงิน แม่ครับ
<laughs> ซื้อได้แต่ใช้เงินตัวเองไป
ครับใช่ครับผม
ได้อยู่นะฮะอย่าลืมนะฮะเข้าไปออกไปดูข้างนอกนะฮะที่จะมี showcase อยู่มากมายครับรวมไปถึงบริษัทที่คุณมิลดิตนะฮะพูดไปนะฮะนั่นชื่อ
ครับ ครับผม
Toy Galaxy นะครับผมเป็นบริษัทที่เป็นของคนไทยจริงๆนะครับผมแล้วก็ยังมี
ครับ
การผลิต สิ่งที่น่าสนใจและสวยมากๆเลยนะฮะบาง character นี่คือ paint ด้วยมือเลยนะฮะแล้วก็มีส่งออกไปขายในแต่ประเทศที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสที่ที่ยิ่งใหญ่มากก็มีขายซะด้วยนะฮะนอกจากนี้ครับทาง ดิสนีย์นะฮะก็ยังมีผลิตภัณฑ์และสินค้า ของที่ระลึกที่เป็นถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะฮะกว่า แปดสิบ บริษัทนะฮะที่มีจำหน่ายไปเพราะฉะนั้นหาได้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้ของ Marvel และ Disney ก็พร้อมจะเสียตังค์แน่นอนนะฮะสำหรับของสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านนะคุณณนนท์และก็คุณอเล็กซ์ธีรเดชครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ความประทับใจที่มีต่อจักรวาลมาเวลนะครับสำหรับตอนนี้ฮะเชิญทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับและขอเชิญคุณวิรดิตนะฮะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่จะถ่ายกับแขกรับเชิญของเราครับ ยิ่งใหญ่มากครับสำหรับค่ำคืนนี้ฮะและความตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ในปีนี้ทั้งในโรงภาพยนตร์ครับแล้วก็สตรีมมิ่งบน Disney Plus Hotstar นะครับ ที่ละสามเรื่องครับ เริ่มกันเลยนะฮะเร็วๆนี้ครับสี่พฤษภาคมครับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับรีบจองบัตรจองตั๋วครับเก้าเมษายนนี้ครับจองล่วงหน้าได้เลยนะฮะจะเป็นท่านแรกๆในประเทศไทยที่ได้ชมเรื่องนี้ครับและจะต่อนะฮะในไม่นานกับ Thor ครับ Love and Thunder หลังจากนั้นครับช่วงท้ายปีครับเราจะกลับมา กับ Black Panther Wakanda Forever นะฮะ สามเรื่องที่น่าชมมากๆครับ หลังจากนั้นไปครับบน Disney Plus Hotstar ของเราครับ Original Series ครับ ฮีโร่หน้าใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น Moon Knight ครับในวันพุธนี้ครับพุธที่สามสิบเราจะได้เจอกับเขาแล้วนะฮะ Moon Knight ต่อไปครับแปดมิถุนายนนี้ฮะ Miss Marvel ครับแล้วก็ท้ายปีครับ She-Hulk จะมานะฮะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมครับก็ติดต่อถาม พี อาร์ ของเราได้ครับขอบคุณทั้งสองท่านและคุณวิรดิตอีกรอบหนึ่งครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขานะครับขอบพระคุณมากครับ